สบายดีพ่อแม่พี่น้องวัตถุขุทุกคนเด้อสุมงสุบอนที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไล
สบายดีพี่น้องพอๆกันอีกแล้ว คือเก่า
อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องหลังจากมาแต่หาหมอเขาก็
หาหมอบไดิอยู่ได้เศร้า
อืมบริอยู่เลยเศร้าพี่น้อง
ก็ยังเจ็บอยู่คือเก่านั่นแหละ
เฮาเห็นอีกแล้วพี่น้อง
เจ็บอยู่แต่เอาแต่พื้นมา
เจ็บอยู่เฮาฟื้นมาพี่น้อง
เอาอยากมาหาเห็ด
มาหาเฮ็ดเฮาเห็นแล้วพี่น้อง
อยู่หากิน
เห็นแล้วพ่อมึง
มาหาหมดเงินเลย
เฮาเห็นแล้วพี่น้อง
หมดเงินแล้วก็เข้าป่าหาเห็ด
ไม่ได้สิค่ะ
นะเห็นเห็ดบ่
เห็ดปวกก็เห็ดปวก
ที่ฟัง
พี่พี่ข้างนี้เป็นสันเป็นสัน เห็ดปวกพี่น้อง เราจะเอาในใดอีก
ที่มาหาเห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวขอขอบ่เห็นได้คนน่ะ พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
มันมาเนาะ
เอาพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวก เป็นบานเนาะเฮ้ย
อืม
ไอ้แม่มือสาวนี่คือดีงานเอาเนาะ
สิเห็นบ่
มันนี้สาวอะไรไข่แหน่พี่น้อง กินยามาเลย เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกเด้อพี่น้อง โอ้ยยุ่งกระไรเลย อ่ะ เอาสิได้เขี่ยหาอีกเนาะ อืมเห็ดบง มันออกเป็นหมู่แล้ว แต่ว่ามันหมู่ลำลามกัน เจอ
อ๋อ
คุยมานเบื่อเขามานะมานโดดพี่น้องเอ้ยหากมาได้พี่น้อง บางคน โอ้ย มันออกไปทางกันได้เราบ่รู้เลย พอเจอไอ้นั่นมาเมื่อเช้านี่บ่เห็น
เข้าไปทางคุณ
บ่ บ่ได้หาถั่วเลย
อืมเห็น
หมดละ หาอีกพี่น้องหาอีก หาพี่หา พี่น้อง กำลังเลาะหาพี่น้องเอ้ย หมูเมื่อกี้กับหมูค่อยใหญ่ปานใด หมูเห็ดปวกก็ดิ เลาะหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นเห็ดละโงกเขาก็เอาเห็นเห็ดหยังเขาก็เอาพี่น้องเอ้ย น้อง พอเจอห่ออีกแล้วพี่น้อง ใส่เฮ้ยใส่ โอ้ย มันคือลายไปแล้ว ลายเติบอยู่ได้
แม่งมันกินเบิดเลย เบิดเลย
ค่อยค่อยค่อยออก ไม่ต้องออก ข้างใน โอ้ยบานเลยน้อง อ้าบุกิน
อืม
มันน่ากิน
บังเกลือ
บุกินเลย เอาเก็บแล้ว
แกงเขาเอาบ่
บ่บุกิน
อืม
อืมบุกินเลย
นี่ตีนเป็นแข็งยังไง มันบกคือกิน
บุกินพี่น้อง น้ำเห็นหมดเลยนะ เขาจะจัดการยุ่งได้ได้พี่น้อง มาไป
เอาแบบอันนี้
เอาไว้ไว้เขาจะสิมา เดี๋ยวเขาจะสิมาพี่ เราสิได้หาแค่นี้
โอ้ย
อืมเอาเอา จะว่าเลือดพืชจะไปแถวขานี่กัน ไอ้พี่น้องเอ้ยยุง ยุงจีหามซาบุไรไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะเห็นบ่เนี่ย อ้าแม่นหมดแล้วนะนะ ฮักเอา ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย เที่ยงเขาจะอยู่ในใกล้นี่พี่น้อง เที่ยงคน ไปพี่น้องไป หาต่อหาต่อพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ ว้าย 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 โอ้ยแม่หมดเลย ห้องห้องดังว่าได้เขาจะนอนหรือเขาจะอยู่ในเตียงพี่ พี่น้อง เฮ็ดปวก เฮ็ดน้องเฮ็ดปวก มามา เอาก็จะเอาไปเลย มาเถอะเฮ้ย มาเถอะเฮ้ย หมดก็พอหมดยังก็พอยังพี่น้อง มันบานหมดเลย
ทำไมคดีงาน
จำกันเลย พี่น้องไอ้ยุงกินขนม ยุงกินกินเลย เจ้ามือนี่ก็มีแต่ยุง พี่น้อง นะ เขียวด้วยนะ ว้าพี่น้อง ไปไปหาต่อหาต่อหาต่อ สองหมูสามหมูพี่น้อง น้อง เขาเห็น ไข่เห็ดละโงก มีไข่เดียวอ่ะ
ไข่เดียว
โอ้ย
เบิ่งคู่
จะมีอยากอยู่คนเดียว ยังมีไข่อยู่ต่อเอ้ย ไข่เห็ดละโงก
อืม
อือ เห็ดละโงกขาว ยังมีไข่อยู่มืออื่นยังสีออกอยู่นี่เนาะ เข้ามากับแม่มี่พี่น้องเอ้ยแม่มี่แม่มี่เพิ่นก็ได้ ได้หลายเติบอยู่ เห็ดปวกพี่น้อง
มาแต่มาหาไปหาหมอมาหาเห็ดต่อถือตุงหะเลยพี่น้อง
โอ้ย มาแต่หาหมอพี่น้องเอ้ยเห็นได้ได หาหมูเสา ก็กินมาหมูเสา ผันยำมันเยอะมันยำมาเพศอีก เพศผันยังอัน ตอนค่ำอีกพี่น้องเอ้ย จักสิเห็ดได้ใด เขาเจ้าเลี้ยงงัวเขาเจ้าเอาหมดเลยเนาะ เอาสิดอกขึ้นเทิงบ่ อืมไป อืม เลาะห้องไผ่คนละขางโลด
มันอุ้มตัวนั้นเลย
ไป ไปเบิ่งปะ
อุ้มตัวเพิ่น
อืมอืมอืม
ทางลงเลยตัวห้อง ตัวห้องก็คือรอก็คือ
อืม ได้อยู่ เลาะแค่นี้แล้ว พี่น้อง กว่าสิมานพี่น้องเอ้ยตกไข่เฮ้ย
เรือไทยมา
ไข่หนึ่งพี่น้องเอ้ยไข่บักใหญ่ไข่เดียวบ่
อืม
ไข่บักใหญ่พี่น้อง โพดโพ อย่างจนเมื่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้เราโง่ห้าอะไรจะดอกเลยทางดอกบ่
ของไฟ
อืม มาเบิ่งซะก่อน มันยังสิออกอยู่ได้เนาะมันยังเป็นไข่นี่ โอ้พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักดอกเฮ้ย
นะ
อืม
อืม บ่เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดอก หอมพอเฮ็ดอีกแล้วเอามา
สี่
สี่ดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ได้ไข่หนึ่ง
นี่ตัวบ่งเลยกิน
บ่งกิน บ่งกินพี่น้อง ตัดออกก็ได้ตีน เอาปาดปาดออกดิ ดิ
วง
บงกินพี่น้องเอ้ย เกือบมาบ่ทันบง ไป เฮาได้ พี่น้อง เฮามาลุ้นต่อพี่น้องเอ้ยเจ้าสิได้เฮ็ดปวกบ่จักต่อไปนี่ น้อง เฮามาให้ก่อเห็ดแดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มานี่แหละพี่น้อง ฮะ อยู่หัวไอ้วันนี้พี่น้องเอ้ย เราลุ้นน้ำกันพี่น้องสิได้พอแกล้งหรือบ่มื้อนี้ น้อง พอเจอเพิ่นเจอเฮ็ดหยังเพิ่นเอิ้นว่าซั่น เจอเฮ็ดหยัง
นั่นเฮ็ดปวก
ฮะ เฮ็ดปวกหยังกระดอกใหญ่จังเลย
ครับ
ฮะ โอ้กระดอกใหญ่แท้นั่นน่ะ อะ พาอยู่หัวไอ้พี่น้องมันจักจัน อ๋อคือดอกใหญ่เฮ้ย
บกกาบบ่
จากเห็ดปวกหยังคือดำเอาเคลียร์หาเบิ่ง คำเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็อยากหา เฮ็ดก็อยากหาพี่น้องเอ้ย เฮ็ด ทำไมเป็นจุ่มคือจิตจุ่มใหญ่เนาะ คำเลย เฮ็ดก็อยากหาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้แหละ
ดอกมันเลยครับ เดี๋ยวนะผมมาจองมันเถอะ
เขาจะเก็บในนี่บ่เจ้า เขาจะเก็บเห็ดปวกในนี่บ่เจ้า พี่น้องเอ้ย โอ้มันก็สิมีเห็ดแท้ เป็นยังพอเจอจะท่วงยังเฮ้ย
คืนยังได้
โอ้ยพี่น้อง
ดอกบลมเทิมเลย อืมอืม
อืม ตัดออกเอามีดตัดออก ตัดเครือนะออก จะมันแตก
อืม
อืมแตกเลยด้วยนะ พอเจอเห็ดแตกเลย แล้วก็มีไข่มาจ้ะ อ๋อพี่น้อง ดอกบุญเทิมเลยเหมียนความ ไงดี โพดโพพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่
มาตื่นดี
จะเลาะทางคุณคอยจะเลาะข้างขา ดอกบักใหญ่เลย ถ้าเป็นครอบครัวหน่อยนี่ฮะ
อ๋อ
ครอบครัวหน่อยนี่สองดอกสามดอกพอแกงเนาะ ไปพี่น้องรุ่นตี รุ่นต่อ รุ่นต่อจักคนเก็บพี่จังหมักหมักมาหมักพี่น้อง เก็บเห็ดดินกับเห็ดอัน
เฮ็ด เฮ็ดอีหยังอันนี้
เห็ดหาดบ่
อืมก็แซ่บดีได
แสบอยู่ได้เรา เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องหักคำเลยฮะสิเดเมื่อ เลาะเมื่อแหละ เห็ดปวกกับข้าวยาอีกเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็นเห็ดยังเขาก็เอาเดี๋ยวนี้นะ พี่น้อง เห็นเห็ดแดงอีกแล้ว เห็ดยังเขาก็เอาพี่น้องเอ้ยอ้า เขาเจอเห็ดยังนี่โอ้ยเสียดายดิพี่น้อง แตก ดอกงามหางงาม เขาสิเก็บเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย เถื่อนั่งไปนี่เห็นเห็ดปวกขยะ
นี่เดี๋ยวที่จะเอาอันนี้
อืม อันนี้แหละ พี่น้อง เราสิได้มือเลยได้พี่น้องเราได้พอแกงเลยได้พี่น้องเห็ดปวกเขา ดอกบักใหญ่เลยตัวนี้ อืม อันนี้พอพอเจอเห็ดแตกซ้ำที่แท้ดอกงามงาม มาแต่หาหมอบ่มีอะไรอยู่ในกินหาเห็ดพี่น้องหน้าเห็ดมีกินแต่เห็ด พอไปแดกก็จักว่าออกไปจากเห็ดปวก อันนี้ห้องเมมี่พี่น้อง เพิ่นมาเขี่ยเนี่ยเพิ่นก็ยังเขี่ยอยู่ ได้ติ เห็ดดิน อืม นี่ก็เห็ดปวกพี่น้อง ห้องเมมี่เห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ห้องสมุไรประสองคน มาหานี่ก็สมมาพาควรเลยเด้อพี่น้องสีแดงหน้าพาจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ซาบุไรในเด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีแรงบัตุกุทุกคนให้รับให้รวยเงินไหลนองทองไหลมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นไม่มีปะ มื้ออื่นรุ่นกันใหม่พี่น้อง